ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลปากปวน สังกัด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังสะพุง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดเลย ขอนำเสนอข้อมูลเพื่อใช้ประกอบการประเมิน ศกรตำบลต้นแบบ ห้าดี พรีเมียม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลปากปวน ตั้งอยู่วัดศรีสันตยาราม หมู่ที่หนึ่ง ตำบลปากปวน อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย ภายใต้การบริหารงานของ นางทิชามนถาวร ผู้อำนวยการ ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอวังสะพุง ปฏิบัติหน้าที่ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังสะพุง โดยมีบุคลากรประกอบด้วย นางลำไยอันทระ ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน ทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงานสกรระดับตำบลปากปวน นายแสงอรุณโชตวงศ์ ครูกศนตำบล และนางสาวณัฐธิกาศรีจันทวงศ์ ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลปากปวน ได้ดำเนินงานตามหลักเกณฑ์สกรตำบลต้นแบบ ห้าดี พรีเมียม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher ครูกศนตำบลปากปวน เป็นผู้ตระหนัก รู้หน้าที่ รู้บทบาท มีความใฝ่รู้ ใฝ่เรียน ได้พัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ มีจิตอาสา ช่วยเหลืองานในชุมชนอย่างสม่ำเสมอ ได้มีการจัดทำแผนปฏิบัติงานที่ชัดเจน มีการจัดทำฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส อย่างเป็นระบบ มีการรายงานผลการดำเนินงานครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน ครูกศนตำบลปากปวน มีการจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ และมีการนำแผนไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลปากปวน มีจำนวนนักศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักศึกษารวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน โดยแยกเป็น กลุ่ม สกรตำบลปากปวน มีนักศึกษารวมทั้งสิ้น ห้าสิบเอ็ด คน และกลุ่ม สรชตำบลปากปวน มีนักศึกษารวมทั้งสิ้น แปดสิบสี่ คน โดยมีการดำเนินงานการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานดังนี้ มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย และสำรวจความต้องการของผู้เรียน เพื่อจัดหาวิธีการเรียนให้เหมาะสมกับนักศึกษา มีการจัดทำแผนการเรียนรู้รายสัปดาห์ จัดทำปฏิทินการพบกลุ่ม โดยมีผู้เรียนไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบ เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ยี่สิบ ชั่วโมงขึ้นไป มีผู้เรียนเข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีจำนวนนักศึกษาเข้าสอบปลายภาคเรียนคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เฉลี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบห้าจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ด้านการศึกษาต่อเนื่อง ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลปากปวน ได้ดำเนินการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีผลการดำเนินงานบรรลุเป้าหมายทุกกิจกรรม และผู้เข้าร่วมกิจกรรมที่นำความรู้ไปใช้ คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้านการศึกษาตามอัธยาศัย มีจำนวนผู้รับบริการเมื่อเทียบกับค่าเป้าหมายกิจกรรม คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครูกศน.ตำบลปากปวน ได้เข้าร่วมประชุม วางแผน และมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน เพื่อร่วมกันพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน และเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม มีวินัยในการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม มีความรักและศรัทธาในวิชาชีพ มีทักษะด้านความคิดสร้างสรรค์ และความรู้ความสามารถในการเรียนรู้พัฒนาตนเองได้อย่างต่อเนื่อง ด้านที่สอง สภาพแวดล้อมทางกายภาพของสกร.ตำบล ดึงดูดความสนใจ และเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลปากปวน ตั้งอยู่ในสถานที่มั่นคง โดยตั้งอยู่ในวัดศรีสันตยาราม ซึ่งเป็นศูนย์กลางของตำบลปากปวนทั้ง สิบสาม หมู่บ้าน มีสิ่งอำนวยความสะดวกหลายๆ อย่าง ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีสองอาคาร ประกอบด้วย อาคารพบกลุ่มสำหรับผู้เรียน และอาคารห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ มีสื่อเทคโนโลยีให้ใช้ต่อการบริการ อินเทอร์เน็ต Wi-Fi และสื่อออนไลน์ มีจุดเช็คอินที่น่าสนใจ มีข้อมูลสารสนเทศที่เป็นปัจจุบัน มีมุมบริการอ่านหนังสือ เพื่อส่งเสริมกิจกรรมการอ่าน ด้านที่สาม กิจกรรมการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activity ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลปากปวน มีการจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย มีผลการปฏิบัติงานที่ดี เช่น กิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการนำเอานวัตกรรมการเรียนการสอนออนไลน์ ผ่านแพลตฟอร์ม แอปพลิเคชัน ของสกรระดับตำบลปากปวน ทำให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่เพิ่มมากขึ้น ด้านที่ สี่ ภาคีเครือข่าย ร่วมจัด ส่งเสริม สนับสนุน การจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ Good Partnership ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลปากปวน มีการจัดทำแหล่งเรียนรู้ ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เป็นปัจจุบัน มีอาสาสมัคร สกรระดับตำบล อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน คณะกรรมการสกรตำบล และมีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายในพื้นที่ ในการจัดกิจกรรมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยในพื้นที่ ได้อย่างทั่วถึงและมีประสิทธิภาพ ด้านที่ ห้า มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลปากปวน มีการนำนวัตกรรม สื่อ เทคโนโลยี มาประยุกต์ใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอน เช่น แพลตฟอร์มแอปพลิเคชัน ของสกรระดับตำบลปากปวน สื่อวิดีโอการเรียนการสอนออนไลน์ แพลตฟอร์มการเรียนการสอนจาก Google Form เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเข้าไปศึกษาเรียนรู้ ทำงานส่งตามแผนการเรียนรู้แต่ละภาคเรียนได้ตามกำหนด มีการจัดทำข้อสอบออนไลน์ เพื่อให้ผู้เรียนได้ฝึกทำข้อสอบอย่างสม่ำเสมอ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลปากปวน จะมุ่งมั่น พัฒนา จัดกิจกรรมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยให้มีคุณภาพ ตามนโยบายของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ต่อไป